เราเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับรุ่นนะครับ InNER Class-D สี่ Channel Full เอส เอ็ม ดี นะครับ ซีรีส์ชิป เก้าเก้าแปดแปด นะครับ เป็น MOSFET นะครับ อ่า ตัวนี้รันอินมาได้ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ซึ่งเสียงมันจะเปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับ I just wanna เป็นแฟน you ได้บ่นะครับ ของสิงโตนำโชคนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ Channel สี่เนี่ย เอ่อ สาม สาม เนาะ สาม เนี่ย ต่อสองดอกครับ เสียงกลาง Channel หนึ่งเนี่ยต่อแหลม ดอกเดียวก็คืออันเดิมครับ ระบบเดิม ยิงตรงนะครับ เปิด full ครับ ทุกอย่างเปิด full หมดนะครับ เนี่ย full นะครับ ตรงกลาง full นะครับ ตัวนี้ก็ full นะครับ เนี่ย full นะครับ full หมดเลยนะฮะ เดี๋ยวลองมาลองฟังดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกดนะ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ได้บ่แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทราย แม่ลูกสาวไผคือมางามแท้ลา หน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกา อ้ายบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามตรงตามตรงองค์หลงมงลงแล้วว่าแม่นางสาวไทย ถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชาย คงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่โอ้ละนอลูกบ่โลกแค่เป็น for ได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้องฮ้องดังดังข้างในว่าโดดีดงเลยดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงเลยดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงแล้วลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดงแล้วเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมง มงมงรูปหล่ออย่างพี่อันนี้ต้องแนมนานๆ สไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอผิวสีแทนเด้อบ่แม่นสีดำ มีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เศร้า ถ้าถือใจเอาไอยกให้ฟรีๆกระดานโตขึ้น windsurf ก็มีไอให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอนั้นถือใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่โอ้ละนอลูกปโลแคนเป็นฟอได้ปนอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้องฮ้องดังดังข้างในว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงแล้วลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเทงโม หัวใจไอายห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนต์หาลังเถือกะมงเจงโมเจงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนต์หาลังเถือกะมงเจงโมเจงมงเต้นโดดีดง เต้นโดดีดง ลงโทะลงทง ลงโต๊ะลงตรงแล้วมาเห็นหน้ามนต์นะเด่นโดดีดง เด่นโดดีดง อะลงโต๊ะลงทง ลงโต๊ะลงทงแล้วมาเห็นหน้ามนต์นะเด่นโดดีดง I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่น้อ